น แกล้งไม่เห็นไปเลยก็ได้
วันนี้เราอยู่ที่ลิสเตอรีนนะฮะ ผมมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ตอนอยู่ในบ้านนะฮะ มันมี week ที่ผมต้องร้องเพลง hardcore นะฮะ ตอนนั้นนะฮะ การที่จะ hardcore แต่ละทีนะ น้ำลายมันก็จะออกมาโดนไมค์นะฮะทำให้ไมค์มันสกปรกนิดนึง เฮ้ย พูดก็สกปรกไป โอเคฮะ ตอนนั้นนะฮะ การที่ผมจะร้องออกมาวากออกมาเนี่ย มันต้องใช้กำลังภายในเยอะ และกลิ่นปากที่ออกมาเนี่ย มันเหม็นมากสุดจะทนจริงๆ แต่ผมมันมีตัวช่วย ผมใช้นี่เลย ตัวนี้เลย บ้วนปาก ทำให้เรื่องแบบนี้ มีกลิ่นปากที่หอม น่าฟังนะฮะ แล้วก็ทำให้ไมค์ไม่เป็นสนิมอีกต่อไป
สำหรับแนนเนี่ยก็ เวลากินอะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะเนาะบางทีมันก็มีอาหารมันก็มีกลิ่นแล้วเราก็ไปใช้ไมค์ต่ออย่างเงี้ยซึ่งเราก็เกรงใจเพื่อนบ้างอะไรบ้าง <laughs> เราก็เลยต้องวิ่งเข้าห้องน้ำไปทำอะไรคะ
บ้วนปาก
ไปบ้วนปากไปบ้วนลิสเตอรีนนะคะเพราะว่าในบ้านเนี่ยก็มีลิสเตอรีนอยู่แล้วในห้องน้ำนะให้เราได้ใช้แบบอย่างสะดวกเลยอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่รู้ค่ะก็คือมันก็จะมีกลิ่นนะคะบางคนก็อาจจะไม่ชอบเงี้ยค่ะพอเรากินแล้วก็เราก็ต้องรักษาลมปากด้วยอะค่ะก็ต้องไปบ้วนปากค่ะค่ะค่ะหล่น <chuckles>
จำได้ไหมเจอกันวันนั้นไป24 คนแล้วก็ดีใจนะที่12 คนกลับมาเยี่ยมคราวที่แล้วถ่ายรูปกับตองแต่น้องถังไปซะแล้วเลย ยังอยู่ครับ ยังอยู่ใช่ไหมก็พี่แดงดูทุกวันเลยนะวันไหนที่ลิสเตอรีนแบบบางวันเนี่ยลิสเตอรีนตรง shelf จะมีแต่ตรงนี้ไม่มีพี่ก็บอก marketing ไปบอกเขาเอาไปเติมด้วยนะเดี๋ยวเขาไม่ใช้กันอะไรเงี้ย
สำหรับผมนะครับเรื่องช่องฟันก็มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเวลาทานอาหารเนี่ยครับจะมีเศษอาหารติดฟันอยู่เป็นประจำนะครับเลยต้องแบบแปรงฟันทุกครั้งที่ทานข้าวเสร็จนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนนะครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวมาปุ๊บไม่มั่นใจเลยครับแบบเศษอาหารติดตามซอกเหล็กซอกฟันอย่างเงี้ยครับแบบบ้วนยังไงก็ไม่หมดนะครับผมแปรงยังไงก็แบบไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องแบบบ้วนปากด้วยลิสเตอรีนด้วยครับเพราะว่า ทำให้แบบมั่นใจมากขึ้นครับเวลาคุยกับแฟนคลับหรือว่าคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคือปกตินะคะเบลก็เป็นคนที่ชอบทานผลไม้แล้วผลไม้อย่างที่ชอบเนี่ยก็คือมะม่วงแต่ว่าเวลาทานอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่อร่อยมันต้องมีกะปิด้วยค่ะแล้วซึ่งเวลาแบบทานเสร็จอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าอาจจะมีกลิ่นตกค้างกลิ่นของกะปิอะไรเงี้ยซึ่งเวลาแปรงฟันอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่หมดนะคะก็ต้องมีบางอย่างที่เป็นตัวช่วยก็คือน้ำยาบ้วนปากเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้แบบว่าเบลรู้สึกมั่นใจขึ้นแล้วอย่างระหว่างวันอย่างเงี้ยเราไม่สามารถพกแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันออกไปได้เนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยของเบล
เวลาว่างๆเนี่ยเราก็ชอบนั่งคุยกันเนาะเมาท์มอยไปเรื่อยเปื่อย
ค่ะ ใช่แล้ว
มีความสุขมากแต่ว่าก่อนที่เราจะมั่นใจที่จะพูดกับใครสักคนเนี่ยต้องมั่นใจว่าเรามีลมปากที่หอมสะอาดสดชื่นพี่เต้ยรู้สึกไหมว่า เราต้องไปบ้วนปากทุกครั้ง
ใช่แต่ตอนเนี้ยแบบว่าตอนอยู่ในบ้านใช่ไหมเรากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบบ้วนปากทุกครั้ง
อืม
เวลาตอนเนี้ยเราก็เริ่มติดแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากินอะไรเสร็จแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราจะไปคุยกับใครอย่างเงี้ยคุยใกล้ๆอย่างเงี้ยก็จะได้กลิ่นใช่ไหมเราก็จะแบบไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในการคุยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีลิสเตอรีนเนี่ยหรือว่าน้ำยาบ้วนปากที่มีคุณภาพดีเนี่ยแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยเราก็จะมั่นใจแล้วก็จะพูดได้ไกลๆได้อย่างมั่นใจ
แบบใกล้ๆอย่างนี้เออ
อย่างเต้ยเนี่ยเวลาร้องเพลงเงี้ยเขาบอกพ่นไฟเนี่ยแต่ถ้าพ่นไฟแล้วพ่นออกมาเป็นกลิ่นปากที่แบบไม่พึงประสงค์เนี่ยก็ไม่ไหวนะคะเราก็ต้องแบบว่า
อ๋อ
บ้วนปากนิดนึงแบบว่ารักษากลิ่นปากของเราให้โอเคเวลาพ่นไฟเนี่ยคนจะได้แบบ แบบว่า enjoy กับเพลงเราไม่ใช่แบบพ่นไปปุ๊บคนแบบว่าเออเหอกลิ่นแบบมาแบบว่าแรงมากจริงๆอย่างนี้
อ๋อถึงกลิ่นมันจะส่งผ่านเสียงไปทางไมค์ไม่ได้แต่มันก็จะส่งผ่านความมั่นใจเราไปได้ใช่ปะ
ใช่เราจะไม่มีความมั่นใจค่ะถ้าสมมติว่าปากเราแบบว่ากลิ่นแบบโอเคเนี่ยเราก็จะมั่นใจมากแต่ถ้าปากเรากลิ่นไม่โอเคเนี่ยเราก็จะร้องได้ไม่เต็มที่พวกเราจะร้องเพลงได้ไม่เต็มที่ใช่ไหม
อ๋อ งั้นเราก็ต้องพกกันไว้ทีละขวดเนาะหลังกินข้าวเราก็เป็นคนกินกันเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะพกไว้เพื่อหลังกินข้าวเราจะได้แบบว่าใช้บ้วนปากใช้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองใช้ลิสเตอรีนนะคะ
ปีนี้นะคะ Listerine Natural Green Tea ก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ AF10 นะคะ แล้วก็ได้เห็นกิจกรรมต่างๆมากมายในบ้าน ซึ่ง บริษัทก็รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ ก็ขอให้ ทั้ง 12 คนใน AF10 เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในการทำงานในหน้าที่นะคะต่อไปค่ะ 1 2 3 เปลี่ยนท่าลูก
His eye, his eye, started light and not in shining. His hair, his hair, put it perfectly without his trying. He's so wonderful, and I tell him every day. Oh. สวัสดีค่ะ แนน AF10 นะคะ ก็วันนี้นะคะแนนมาอยู่ที่ร้านอูคูเลเล่นะคะ ที่แนนเคยทำงานอยู่นะเคยทำงานนะคะ ตอนสมัยปีหนึ่งก็ 2 ปีแล้วนะคะที่ไม่ได้กลับมานะคะ ตอนที่จริงร้านเนี่ยร้านเดิมแต่ว่าสถานที่เปลี่ยนไปแต่ก่อนร้านจะใหญ่กว่านี้ แต่ตอนนี้ก็เล็กแต่ก็ยังเหมือนเดิมบรรยากาศนะคะ เครื่องดนตรีอะไรก็เหมือนเดิมค่ะ ก็แนนก็ไม่ได้จับอูคูเลเล่มานานแล้วนะคะ เป็นเวลาร่วม 2 ปีที่แบบไม่ได้เล่น ซึ่งเมื่อกี้ก็เล่นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมาเล่นใหม่อีกรอบนึงเลยอะไรอย่างนี้ รู้สึกไม่ชินเหมือนเล่นตอนนั้น แต่ก็ คุ้นเคยกับมัน เพราะว่าแต่ก่อนก็จับบ่อย เปลี่ยนทรงเป็นสายอะไรก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ก็แนะนำนิดนึงละกันนะคะ พี่เจ้าของร้านนะคะ กลับมาเยี่ยมพี่เขาค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ต ค่ะ ก็คือตอนนั้นร้านอยู่ฝั่งนู้นเนาะคือแนนมาซื้ออูคูเลเล่ตอนนั้นก็แบบมาซื้อแล้วก็ พออีกครั้งหนึ่งพาเพื่อนมาค่ะ พาเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็เลือกนานมาก เขาก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอา รุ่นไหนอะไรเงี้ยแนนก็รอนานจนมีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาเราก็แบบเราก็เล่นอะแบบดูตัวไหนคะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนก็แซวแบบเฮ้ยจะมาเป็นพนักงานเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โต้เขาก็เลยบอกว่ารับสมัครอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหรอใช่แล้วตอนนั้นก็แบบอยากทำงานหางานอยู่พอดีก็เลย อันนี้ก็เหมือน ไม่เหมือนแบบ ไปเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลัวว่าถ้าเราเสิร์ฟแล้วจะทำของเขาร่วงได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็ได้นั่งเล่นอูคูเลเล่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นร้านเครื่องดนตรีก็ดูชิลๆก็เลยลองมาทำงานดูค่ะ ค่ะไหนๆนะคะ ก็มาร้านอูคูเลเล่ทั้งทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงไซส์ขนาดไหนบ้างนะคะ ซึ่ง <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วความจริงแต่ให้พี่เขาไม่เป็นไรค่ะมีตัวช่วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่มุม น้องอูคูเลเล่นะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะเป็นโซปราโนนะคะ ก็คือรุ่นที่เล็กสุดขนาดเล็กสุดเลยนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็น US 40S นะคะเป็น Top solid มะฮอกกานีนะคะ ก็คือข้างหน้าเนี่ยเป็นมะฮอกกานีแท้นะคะ แล้วก็ ส่วนไม้ ชิ้นส่วนอีก3แผ่น ข้างๆกับข้างหลังจะเป็นลามิเนตก็คือเป็นเหมือนแบบไม้ไม่แท้อะ <laughs> ก็คือมีไม้แท้ข้างหน้าค่ะ advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหมเหมือนที่แนนเล่นไปเมื่อกี้เลยเห็นว่าเสียงมันก็จะใหญ่กว่านะคะเสียงกว่าตัวใหญ่ก็ อันนี้ก็จะเสียงทุ้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือผู้ชายก็เล่นได้ ผู้หญิงก็เล่นได้นะคะ ถ้าผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้ชอบเสียงเล็กๆ อาจจะชอบเสียงใหญ่ก็เป็นตัวนี้นะคะ เสียงจะทุ้มขึ้นมาหน่อย ค่ะ ก็นี่ ป้ายที่แนนเขียนนะคะ ยังอยู่มาจบจนปัจจุบัน ซึ่งชอบมาก นี่เห็นไหมนี่วาดเองด้วย แกะได้ใช่ไหมคะ อยากโชว์มากเลยอะ นี่วาดด้วยเห็นป่ะ เหตุผลที่แนนมาทำงานร้านนี้นะคะ เพราะว่าอยากได้เงินค่ะ เอาเงินไปเรียนร้องเพลงค่ะ ก็คือ เหมือนก็คืออยากได้เงินแหละ เพราะว่าแบบพอที่บ้านไม่ให้เรียนใช่ไหมเราก็เลยคิดว่างั้นเก็บตังค์เรียนเองก็ได้อะไรเงี้ย ก็มาทำที่นี่ก็8ชั่วโมงก็ได้300 สัปดาห์นึงตอนนั้นจำได้ก็ทำเกือบทุกวันนะ เกือบทุกวัน ตอนนั้นก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะอะไรเงี้ย ก็คือมาเหมือนลูกค้าก็มาบ้างช่วงที่ไม่มานั้นก็เล่นอะไรเงี้ยค่ะ เล่นก็เล่นได้ แล้วก็เล่นกีตาร์เป็นก็เพราะว่าอยู่ร้านนี้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าหลังๆพี่เขาก็นำเข้ากีตาร์มาอะไรเงี้ย ช่วงเวลาว่างนั้นก็นั่งเล่นกีตาร์ ก็เล่นกีตาร์ได้จากร้านนี้ก็คือเหมือนได้ทั้งทำงานแล้วก็ได้ฝึก skill ด้านดนตรีด้วยอะไรเงี้ย ก็ดี ค่ะ ก็ร้านนี้นะคะก็ถือว่าเป็น ร้านที่สนับสนุนค่าเทอมแนนนะคะ ในการได้ไปเรียนร้องเพลงค่ะ ก็รู้สึกว่า ร้านนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แนนนะคะ ได้ ใช่ทำฝันให้เป็นจริงนะคะ ได้เพิ่ม skill จน สามารถได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน AF ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นร้านที่แนนจะมาแนะนำนะคะ ชื่อว่าร้านกล้วยกล้วยค่ะ ค่ะ ก็ ลิงก็ต้องชอบกินกล้วยเป็นธรรมดานะคะ ไม่เกี่ยวคือร้านนี้อร่อยจริงๆกินตั้งแต่มาตั้งแต่ปีหนึ่งก็คือใกล้ร้านที่ทำงานอูคูเลเล่มาก ก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่แนนมาสั่งนะคะ แล้วก็เอาไปกินที่ร้านบ่อยที่สุดค่ะ ซึ่งจะพาไปดูเมนูโปรดนะคะ ร้านนี้ร้านกล้วยกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างนะคะ เมนูของเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับกล้วยทั้ง แล้วก็เมนูที่แนนกินบ่อยที่สุดก็คือกล้วยพองโตนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็แอบกินไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นอันนี้ค่ะ มีกล้วยมัมมี่นะคะ ก็คือจะเป็นปอเปี๊ยะกล้วยทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นกล้วยพองโตนะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอม แล้วก็ทอดคนละแบบ อันนี้จะใส่ อันนี้เป็นแป้งปอเปี๊ยะ อันนี้เป็นแป้งทอดอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยห่อนะคะ ก็คือจะเป็นใส่เกี๊ยวทอดเหมือนกัน แล้วก็กล้วยกำแพงนะคะ ก็จะเป็นบัฟเฟิลกล้วยค่ะ ทุกอย่างเป็นกล้วยหมดเลย เพราะชื่อร้านกล้วยกล้วย เจอเพื่อนอะ พูดเลยโดน ตึงไว้น่าสงสารมาก ดูดิอาบน้ำมากก่อน <laughs> เราเล่นนะน่ารักมาก แน่นะคะ ตอนอยู่ในบ้านก็มีแก๊งกินนะคะ ซึ่งทุกคนก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นใครนะคะ คนแรกเลยนะคะ ที่เป็นแชมป์กินในบ้านนะคะ หงหยก <laughs> ตามมาด้วยเหินฟ้านะคะ เหินฟ้าก็จะกิน ของหวานนะคะที่ เต้ยนะคะ เป็นผู้จัดสร้าง สรรสร้างขึ้นในบ้านนะคะ ก็เขาก็จะกินแล้วก็ตาเป็นประกายมากเวลาเห็นของหวานนะคะ ซึ่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว มันอร่อยมากเป็นของหวานด้วยที่เลิศมากจริงๆนะคะ ซึ่งสองคนนั้นต้องอิจฉาแน่นอน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ว่างๆพามากินแล้วกันนะร้านนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ <laughs> แนนก็ขอ จัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ให้หมดเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ ไปแล้วค่ะ <laughs> ขอตัวไปกิน เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย